ครูมาคือมาตกใจแล้ว
ตายแล้ว
โอ้เขาจ้องที่จะทำร้ายครู
ถ้าเกิดโดนไอ้เฉยที่
เฉยที่จะเอาเอง
อืม
ถ่ายไม่ทันมัน
น่าจะทันค่ะ
โอเค ต่อไปให้พวกเรา
อย่าเล่นมาหา
ของใครเนี่ย
ตกใจว่าจะมาทางนี้
ของใคร
หนูค่ะของของเราค่ะ
ของเรา
วับ
เย่หน่อยสิเย่หน่อย
วับเกือบโดนวับเกือบโดนคุณแล้วใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับครูหลบทัน
ผมโยนเนี้ยโดดลงโดดลงน้ำก่อนแล้วครับปิ้วขี้แตก
ของใครวะเนี่ย
ของ
สอง
ห้องสองเหรอ
โอ้เมื่อกี้เขาก็ใกล้กับพวกผมแล้วอะเราจะให้ผมนะชนะ
วับเครื่องนี้ชนะก่อนครับ
ไม่
ไม่ มันต้องใกล้วัตถุใกล้ธง
ครับแต่แต่เขายิงไงไม่รู้ครับ คนที่ยิงอะครับ เอ้ยขากระจอกเอาเครื่องเครื่องบินนี่เอาไปไกลๆเลยเครื่องบินคือไง
โอ้โหของเราเหรอเนี่ยเห็นข้างจอ
โอ้
อันตรายมาก
อันตรายมาก
คุณมาครับถ่ายทันไหมครับ
เมื่อกี้เธอดัดหัวมันเบี้ยวมาทางนี้
เมื่อกี้นี่หนีกันลงวน วนวายเลย
โกงด้วย
ฮะ เออดูด้วย เราจะโดนครูมัดแล้วนะครูมัดเป็นกรรมการ
เออที่เนี่ยอันที่สุดท้าย
ปาอาบาราเช่
โอ้รอบที่สามรอบที่สาม
ว่ามีกี่รอบแล้วครับ
ไม่รู้ครับ
คนละสามรอบ อันอันนี้เหลืออีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวกูไปผลิตอยู่ที่บ้านอ่ะ แล้วเอาลงใส่เนี่ยแล้วก็ยิงไกลๆเลย
เอาให้ใกล้ธงอ่ะนักเรียน
ครูคะอันไหนใกล้ธงที่สุดคะ
ครับ คนที่จับนี่เขาอันนี้ครับ
อ่ะนักเรียนเอาให้ใกล้ธงใกล้
ใกล้ทองที่สุดแล้ว
ธง เออ
ครับคนที่จับนี่เขาจับอาจจะจับไม่แม่นนะครับ
มาสิ
ไม่ไม่มันอยู่ที่การยิงว่าเราอัดไปเท่าไหร่ อัดความดันไปเท่าไหร่เข้าใจไหม
ว่าอาจจะมีรอยรั่วอยู่ข้างในครับ
อยากให้มันมาอยู่แบบตรงตรง
มันอาจจะพุ่งมาทางนี้ก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรนี่หนึ่งก็เป็นสองที่สองที่ดีกว่าไม่ได้
เออ สวัสดีครับ
ตอนนั้นพี่จันตัน
แต่เธอไม่แข่งกับน้องอ่ะโอ้โหพวกเธออ่ะ
ครูคะได้ที่สาม
โอ้โห
ครูคะตอบคำถามได้ที่สาม
เออ เห็นไหม เก่งมากน้องปสี่เนี่ย
น้องผมเองครับ
เออ ห้องใครห้องครูอะไร
ครูอะไรคะ
ห้องครูมา
ผมไม่ค่อยชอบเลยครับ
เออห้องครูมัดค่ะ โอเคดีมาก
เป็นพี่น้องกันแต่ทะเลาะกันทุกวันเลยครับ
ให้รักกันครับ
จานเริ่มครูบอกพุ่งมาอยู่ที่ผม
ระเบิด นิวเคลียร์กำลังมาอีกไม่นาน
อุ้ย
โอ้
โอ้
โคตรไกล
โอ้ ย
เลยธง
เอาใกล้ ธงนักเรียน
ครูคะถ้าเลยนี่คือไม่ได้ใช่ไหมคะ
ต้องดูว่าใครใกล้สุดเราต้องวัดระยะ
ว่าวันนี้ผมว่าใกล้เจอแล้วนะครับ
เฮ้ยทีมพวกเราต้องได้ที่สอง
เพราะว่าเราเอาความ
ขอให้ได้ที่สอง
แม่นยำเนาะใกล้วัตถุ
ที่สองที่สองที่สอง
เพราะถ้าไกลจะไปนู่นเลย
ครูคะตอนแรกนี่มาถึงนี่นี่นี่เลยค่ะ
ว่าถ้าเกิดใส่ลมมากกว่านี้ระเบิดแน่นอนครับ
ครูครับที่ม มมหนึ่งเขาความไกลเหรอครับเขาไม่ได้เอาเล็งระยะ
ใกล้วัตถุเหมือนกัน
อ้าว
โอ้
อ้าว
มระเบิด
ของห้องพวกเราเหรอ
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่ห้องพวกเราห้องของพวกเรานี่คือครั้งที่สาม
เฮ้ยมันนี่ห้องเราห้องเรานี่นี่มา
ว่าผมว่ารั่วครับ
นู่นของพวกเราอยู่นู่น
เออไม่อันเนี้ย
มันซุบลงมาไปเยอะๆแล้วมันระเบิดไกลๆเลย
เพราะว่าของสุวรรณเขาดูหน้าตาเขามันจะเป็นสีเขียว
แพ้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  โอ้ my god
ใช่ ของพวกเรา
เออฉลาดจริงๆของพวกมึงเนี่ยระเบิดนิวเคลียร์กันชัด
ไม่ใช่ของพวกเราหรือเปล่า
ใช่
ของสุภวรรณเขา
แม่บอกแล้วว่าของสุวรรณ
ๆแกขึ้นเลย
ไม่รู้ว่ากินไว้ก่อน
อ้าวแสดงว่าของเราอยู่นี่
ก็บอกแล้วไงว่าอันนั้นน่ะ
ฮ่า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 โง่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 ตายหมด
โอ้
อ๋อห้องเรา
เราเนี่ยคือคนที่
ห้องเราอนุเหรอ
ของพวกเราเนี่ยมันคนที่สามนะของพวกเรามันคนที่สามนะของพวกเรามันคนที่สามนะฮะ
สุภวรรณนี่ใกล้
ทำไมห้องสองเก่งจังอะ
ผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะครับครู
หรอ
เออ
ตอนแรกที่เขาทำเขาใกล้ไงคะเขาก็เลยเริ่มคิด
อ๋อ
ความแค่ที่สามแน่
ไม่ ไอ้เก๋ถ้าเกิดเขาแบบไม่ไม่ไม่สูบลมไม่เยอะอะเออมันก็ถึงแล้วเว้ยตรงเป๊ะ
ๆไม่ได้กล่าว
เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศก่อน
คือไม่ใช่พวก
ผู้ชายครับยิ้มสิ อ่ะยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อย
มาฆ่าคนคนที่
อ่ะยิ้มหน่อย เออ เดี๋ยวครูจะไปลงช่องครู
อุ้ย
ๆไอ้เหี้ยหน้าคนตี
ไปไหนต่อ ถ่ายรูปยังอ่ะครูนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้อ่ะที่หนึ่งที่สองสามถ่ายอ่ะนะโอเคค่ะ
ใครได้ที่หนึ่งที่สอง
เออแล้วทำไมป .6 มันไม่ มันไม่ส่งวะ